นางดูสับสนสมเป็นคนเขมรมากๆค่ะ เมื่อ Miss Universe เขมรได้คำถามที่เหมาะกับนางมากๆ นางถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับ digital footprint ในปัจจุบัน
But if you use it to make the negative point, then they will start to continue your footprint as well.
และนางก็บอกว่าถ้าเกิดเราใช้ในทางที่ผิดคนอื่นก็อาจจะเลียนแบบได้ แต่นี่คืออะไรคะสาว ไหนจะคลิปประชดประชันคนไทยสินค้าไทย บอกตัวเองรวยมากสามารถซื้อร้านโอมากาเสะได้ทั้งร้าน พร้อมดูถูกคนอื่นว่าไม่มีตังค์ซื้อ เสียดสีคนไทยว่าเป็นขโมยและชอบก๊อปปี้ และอยากเห็นประเทศไทยพินาศ และกล่าวหาว่าคุณแอนทองประสมไปล้อเลียนคนกัมพูชาจากข่าวสารพิษ มันมีที่ไหนละสารพิษ ก็มีแต่ fake news เต็มเขมรค่ะ ไม่แปลกใจทำไมถึงเป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์ แล้วควันที่คุณแอนไปกินในโอมากาเสะเนี่ยคุณเห็นไหมล่ะนั่นนะเชฟเขาพ่นควันจากอาหาร มันเป็นเทคนิคมันเป็นเมนูอาหารของเขา คิดจะเป็นนางงามแต่ไม่หาข้อมูลเนี่ยพอคนไทยด่าก็มาน้อยใจว่าคนไทยชอบดูถูกดูแคลน ก็ดูแต่ละอย่างมันคู่ควรต่อการโดนด่าไหมล่ะนะแต่นางก็ยังมีความน่ารักด้วยการใส่ชุดไทย แล้วก็บอกว่าเป็นชุดเขมรคำถามคือชุดนี้กับปราสาทหินนั้นมันเข้ากันตรงไหนและหาข้อมูลมาก่อนไหมล่ะ 70 ปีที่เป็นประเทศอะมีใครใส่ชุดนี้กับวัดอังกอร์มาก่อนไหมไหนขอดูรูปมาหน่อยสิคะสาว แต่นางชอบดาราไทยโดยมีใหม่ดาวิกาเป็นไอดอลนางชอบแต่งตัวแต่งหน้าให้เหมือนใหม่ดาวิกา แต่คงเป็นได้แค่เก่ายามวิกาลเท่านั้นแหละค่ะเนี่ย digital footprint นะลูกทำอะไรไว้คิดหรือเปล่าว่ามันจะมาตอบสนองเราเมื่อไหร่